อันนี้เป็น จุด ท่องเที่ยวหนึ่งเขาเรียกว่าฮัวเหวียนหลี่ แต่ที่เราเมื่อกี้สะดุดขึ้นมาทันทีว่าเอ๊ะเขามีแปลเป็นภาษาไทยไว้ด้วยนะ เรานึกว่าไม่มีคนไทยรู้จักเถิงชง แต่ที่ไหนได้นะเขาทำแผนที่เป็นภาษาไทยไว้เรียบร้อยแล้วจะมีผู้บุกเบิก มา ก่อนหน้านี้แล้วก็ เป็นเหตุให้เขา แปลทั้งจีนอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย เรียบร้อยเลย จุดนี้ที่เราอยู่คือ ตัวเนี้ยเขาเป็นภัตตาคารทำอาหารสไตล์ไทยใหญ่ แต่ว่ามีแหล่ง ธรรมชาติเชิงท่องเที่ยวนิเวศ เยอะมากโหเต็มไปหมดเลยแต่ว่า เขตนี้เป็นเขตที่ก่อนถึงสนามบิน ไม่ไกล เป็นป่าใหญ่ที่เขา อนุรักษ์ไม่ต้องอนุรักษ์มันยังเต็มพื้นที่อยู่เลย คนอยู่น้อยมาก มีธรรมชาติที่ยัง ทรงพลัง มาอยู่ที่นี่9 วัน ร่างกายที่ปวดเมื่อยแทบหายเป็นปลิดทิ้ง นะมีแต่ธรรมชาติสีเขียวในขณะที่ ในวินาทีเดียวกันตอนนี้เขตทางภาคเหนือหิมะตก หนาวสะท้าน แต่ที่นี่ยังมีแดดออก นะให้เห็นว่าในโลกใบนี้มีทางเลือกมากมายอยู่ที่เรากล้าเลือกกล้าเดินกล้าบิน ออกจากกรงออกจากกรอบออกจากกะลาออกจากบ่อ กบของเราหรือเปล่าเท่านั้นแหละ สุดยอด ฟ้ายังใส จิตใจมนุษย์ยังสู้ เราจะอยู่เพื่อใคร หรืออยู่เพื่อการพัฒนาของตัวเอง อาหารชุด สุดยอดเลย เตรียมพร้อม อาหารก็บอกว่าอาหารสไตล์ไทยใหญ่ไต่จู สวยงาม รอ เราทำบุญอะไรไว้เนี่ยได้มีโอกาสมา เห็นมาชิมดูการเตรียมการต้อนรับ แล้วก็เหมือนกับร่วมผสมโรงไปกับเขาไม่ใช่เพราะเรา ได้รับเกียรตินี้ นี่คือการ ออกแบบ วางกับพื้น สุดยอดมาก มีข้าว มีชุดอาหารเรียบร้อย อะไร หวานคาว มังก็กินได้ ของกรอบของทอด เหมือนสมัยที่เราไปกับเพื่อนนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์ไปที่ 12 ปันนาก็เนี่ยเลี้ยงเป็นโต๊ะใหญ่มากเลย แล้วก็เอาข้าวเหนียวมาโรยมาวาง 这是傣族的做法，对不对？
对，傣族的手抓饭，又叫孔雀宴。
哦，嗯，孔雀宴，很美很美。แนวสไตล์ไทยใหญ่ เรียกว่า <laughs> กินให้ โอ้โห นี่นะ ดูเขาออกแบบเขาวางรูปทรงต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ
各位，你我操，明天中有没有哈？
อย่างเต็มที่
粉红色这种，你们吃了两多，我娘还想好些呢。
孔雀。
德宏，德宏的主要代表。
对，其实真正的孔雀之乡应该是德宏，而不是版纳。
嗯。
哎。
然后
但很多人都不知道。
你上大学是在外省上吗？还是在
对对对，我在
你有没有跟别人吹过？人家问你吃什么？你说我吃孔雀蛋，
哎
然后我吃大象。
哎，对，很多出去都是这样的嘛。他们问我怎么来，我说骑大象来的。
哎，我是骑大象来的。
对对对。
你吃啥？
感恩感恩，
刚好的，这个也可以吃，
是
这个可以吃，这个可以吃，这里面的可以吃啊。
是好的，
哇，太细心了，
感恩。
就是这一面，这几个他们吃。
是，
谢谢啊。
感恩，谢谢。
谢谢哇，这个
开心了，开心了。
这个是
豆豉饼。
哦。